บักเดือนน่ะกันมันมาเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดี สหายทุกท่านนะครับ ไม่ว่าสหายสายเขียว สายรบพิเศษและก็สายมวยของเรานะครับผม
อ่าอ่า
สวัสดีนะครับต้อนรับพี่น้องตอนเย็นๆนะครับ วันนี้วันที่ 29 นะครับ ตุลาคมนะครับ
เออ
พ.ศ. 2564 คลิปนี้ผมจะไปบันทึกไว้ในช่อง YouTube จ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับ พี่น้องนะ ถ้าใครที่ยัง FC แล้วก็ติดตามนะครับ ทุ่งนาพาฝันนะครับ ข้าราชการชั้นผู้น้อยลาออกจากข้าราชการ1 ปีนะครับ ผมแล้วก็มาตามเดินตามรอยพ่อนะครับ เดินตามรอยพ่อ บางท่านอาจจะได้ยินแต่คำว่าเดินตามรอยพ่อนะครับ การเดินตามรอยพ่อเดินยังไงนะครับ ผมนะครับ ลูกๆหลานๆอาจจะไม่รู้จักนะครับ ว่าเดินตามรอยพ่อ ถ้าท่านอยากจะรู้จักนะครับ ท่านกดติดตามนะครับกดติดตามจ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับ ทุ่งนาพาฝันในช่อง YouTube นะครับ ผมรับรองนะครับ ผมรู้แน่ว่าเดินตามรอยพ่อเดินยังไงนะครับผม early ออกจากข้าราชการนะครับ ผมข้าราชการทหารรบพิเศษนะครับ ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ออกมาก็ได้ปีกว่าๆแล้วครับ ผมก็มาเดินตามรอยพ่ออย่างที่ท่านเห็นนี่แหละครับ ผม ดูไปเรื่อยๆแล้วก็จะรู้เองว่าเดินตามรอยพ่อเดินยังไงนะครับ ผมนะ เมื่อวานนี้ผมได้เลี้ยงหอยจุ๊บไปนะครับ ผม แล้วก็วันนี้มาตามผลงานนะครับ วันนี้จะพาพี่น้องมาให้อาหารนะครับ ผมให้อาหารหอยจุ๊บนะครับ บางคนไม่รู้ว่าหอยจุ๊บอยู่ที่ไหนถ้าไม่ได้ชมคลิปเก่าๆนะครับ คลิปนี้จะพาให้อาหารแล้วชมผลงานด้วยว่าเมื่อวานเราเลี้ยงไว้จะมีตายไหม ติดตามพี่น้องติดตาม นะพี่น้อง ติดตาม นะ
มันคือเนาะมัน
นี่ครับพี่น้อง อาหารนะครับ วันนี้มีนะครับ แขกรับเชิญด้วยนะครับ ผมแขกรับเชิญนะครับ
แข็งได้ไหม
เจ้าของนาเจ้าของทุ่งนาพาฝันยายจอนนะครับไฮไลท์จุดสำคัญเลยคือยายจอนวันนี้ยายจอนมานั่งดูด้วย นี่ครับ อาหารพี่น้องนะครับ อาหารพี่น้อง นี่อาหารพี่น้อง อาหารนี่ผมทำเองครับพี่น้อง จะให้อาหารหอยจุ๊บนะพี่น้องเด้อ
อืม
อาหารที่ทำเองนะครับ สหายทุกท่านอาจจะถามว่า มันมีอะไรบ้างในอาหารนี่ครับปั้นเป็นลูกขี้เหมือนก้อนขี้หมานี่พี่น้องนะ
โอ้
ในนี้มันจะมีนะครับ ผมนะครับ มันจะมี ข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็ รำแล้วก็หัวอาหารปลาดุกนะครับ ผสมน้ำนะครับ แล้วก็ขยำขยำขยำให้เข้ากันก็จะกลายเป็นก้อนอย่างนี้ นี่โยนให้หอยจุ๊บ ยิ่งถ้าโดนโยนให้ปลากินโอ้โหพี่น้องปลาชอบมากนะครับ พี่น้องมาโยนลงไปนี่แย่งกันโอ้โหนะพี่น้องเด้อ นี่นะแต่ตอนนี้ผมมาให้หอยจุ๊บเมื่อวานนี้ได้เลี้ยงหอยจุ๊บไปวันนี้จะพาพี่น้องมาชมนะครับ พี่น้องเดี๋ยวดูผลงานก่อนพี่น้องผลงาน
โอเคเนาะ
ยายจอนยังไม่รู้ว่าหอยจุ๊บอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับผม
ไปหามันคือยังไงไป
นี่ดูผลงานหอยจุ๊บเรานะครับ วันนี้นะ หอยจุ๊บ
โอ้
เลี้ยงไว้เมื่อวานโอ้ยพี่น้องดูดิครับพี่น้องโอ้โหเต็มเลยพี่น้องนี่
เนาะ
วันนี้จะให้อาหารเขานะครับพี่น้องเด้อ
มีแต่เนาะ
เลี้ยงไว้วันนี้จะให้ยายจรให้อาหารหอยจุ๊บหนึ่งสักหนึ่
ก่อน <laughs> หนึ่งก้อนหนึ่งก้อน
งก้อนนะครับพี่น้องยายจรให้อาหารหนึ่งก้อนนะครับพี่น้อง ยายจรนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับนับว่าเป็นนิมิตหมายอันดีวันนี้นะครับยายจรมาให้อาหารหอยจุ๊บพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า เสือให้มันที่
อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเลี้ยงหอยนะครับเลี้ยงหอยในสะพานนะครับเถียงนาน้อยพี่น้องโอ้ พี่น้องเอ้ยมาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งยายจรมาเบิ้งยายจร
มันทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ
ยายจรมาเบิ้งยายจรเลย
ทุกสิ่งทุกอย่างเลยปูหอย
นี่เบิ้งจับ
ปลา
ไปที่ไทยพี่น้องเบิ้งโยนลงไป
นี่ลูก
เดี๋ยวจอนจับไปเดี๋ยวถ่ายดูให้พี่น้องเบิ้งก่อนว่าหอยจุ๊บเนี่ยเมื่อวานเลี้ยงไว้นะครับผลงาน เดี๋ยวให้พี่น้องดูก่อน เลี้ยงไว้ ผลงานเอายายจอนดูเดี๋ยวให้พี่น้องดูครับ
นี่
หอยจุ๊บนี่พี่น้อง หอยจุ๊บโอ้โหพี่น้องเดี๋ยว
ยกขึ้นมา
โทษซับตกสละตกน้ำสละ
นี่ไหน อันยกขึ้นมา
โอ้พี่น้องพี่ หอยจุ๊บเมื่อวานพี่น้อง นี่
อย่ามากินหอยจุ๊บด้วยกันเด้อ
หอยจุ๊บเลยนี่บ่อแรกนี่นะครับ ถุงตาข่ายแรกนะครับพี่น้องมันมี5ตาข่ายวันนี้เลี้ยงนะครับตามรอยพ่อนะครับนี่แหละคือตามรอยพ่อนี่หอยจุ๊บพี่น้อง เห็นป่ะพี่น้องเห็นป่ะ นี่แหละหอยจุ๊บพี่น้อง
ตัวมันมาเติมเด้อ
ยายจอนพ่อใจร้ายนี่ อยู่ให้อยู่หน้าคือเก้าพี่น้องชวนพี่น้องมาเที่ยวทุ่งนาพาฝันดิ
หอยจุ๊บหอยจุ๊บหอยจุ๊บ หอยจุ๊บ สวัสดีค่ะ มากินมาหอยจุ๊บเด้อ
ครับพี่น้อง นะครับใครที่ FC จ่าไหวทุ่งนาพาฝันอย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้องเด้อ
กินหอยกินหอย
กินหอยเด้อพี่น้องอย่าลืมกดติดตามจ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับที่ช่อง
เลี้ยงหอยจุ๊บ ปลา
YouTube นะพี่น้องนะ
แล้วก็มากินปลาด้วย
ถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปดีๆนะครับ
ปลาก็มีกบก็มีอ่ะ
เอายายจอดเอา หัวอาหารโยนให้อีกหนึ่งก้อนให้สองก้อนพอสองก้อนสองก้อนเอาพอก้อนเดียวก้อนเดียวก้อนเดียวก้อนให้ไปแล้วก้อนหนึ่งเอาอีกก้อนเดียว ปึ๊บโอเคเอาเก็บไว้นั้นเดี๋ยวตอนนี้จะเก็บไปแล้ว เดี๋ยว ตั้งกล้องเหมือนเดิม
มันก็จะได้ไหวขึ้นไหวค่ะ
นะครับ นี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บใส่อาหารไปแล้วมา
นี่เนาะ มันเห็นขึ้นกับมือ
หอยจุ๊บพี่น้องหอยจุ๊บอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก๋าเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องนี่หอยจุ๊บเฮ้า
โอ้เห็นแบบนี้
นะครับสหายทุกท่านนะครับถ้ายังไม่อยากจะพลาดคลิปดีๆจากจ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์แล้วกดติดตามจ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับในช่อง YouTube ได้นะครับผม เผื่อท่านจะได้ไม่ได้พลาดคลิปโหดมันฮาแล้วก็เต็มไปด้วยสาระนะครับพี่น้อง
อีหยังจนจะมาเบิ่ง
นะครับพี่น้องเต็มไปด้วยสาระพี่น้องเอาไปไว้นี้ เต็มไปด้วยสาระพี่น้อง แล้วพี่น้องนะครับผมสหายทุกท่านนะครับให้อาหารนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะให้ดูวิธีการทำนะครับผสมหัวอาหารทำหัวอาหารนะครับพี่น้องนะ
อืม
อันนี้ก็เลี้ยงไว้ในใต้สะพานในเถียงนาเราเนี่ยพี่น้องเอ้ย ต่อไปก็เราจะได้กินหอยจุ๊บกัน
มากินหอยจูบเด้อพี่น้องเอ้ย
เราจะได้กินหอยจุ๊บกันนะพี่น้องเด้อ
มากินกบด้วย กบมีตัวโต
จบพี่น้อง
<laughs>
นะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องสหายทุกท่านนะครับ ถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามนะครับผมนี่แหละคือการเดินตามรอยพ่อนะครับไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะครับ พี่น้องนะทำตามนะครับผู้ที่เขาลองผิดลองถูกมาก่อนนะครับ
ปลา
ทำตามพี่น้องทำตามเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย อัพดู นะครับพี่น้องโอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่ตัวนี้
เจอเนาะ หลาย
ครับเดี๋ยวเราค่อยมากินหอยจุ๊บกันพี่น้องเอ้ยอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก้าพี่น้อง ทุ่งนาพาฝันของเรานะครับมีทุกสีสันให้คุณเลือกนะครับ
เจอเนาะ
โอ้โห ตะไคร่น้ำเกิดแล้วครับ โอ้โหนี่ครับ ขึ้นมาเต็มเลยอย่าจอดเอาหัวหันมาให้
คือที่นี่แห้งบ่ค่อยเนาะ
โยนลงไปเลยสองอัน สองอันสองอันยายจอนให้หัวหันปัด
เอาเด้อ อาหารหอยก่อนนะ
โอเคนะครับกินแค่หอยกินแค่ สองก้อนนะครับสองก้อนพอ สองก้อนพอตามจริงเนี่ยนะครับไม่ยกขึ้นมาหรอกครับเดี๋ยวหอยเขาไม่อันนี้นะครับตอนนี้ผมยกไม่ยกขึ้นให้ดูแล้วนะครับ ให้ดูสองอันพอนะครับทีนี้ก็ไม่ยกขึ้นมาแล้วก็เปิดหัวแล้วก็
อืม
เปิดแล้วก็ทิ้งใส่เลยนะครับผมนะ
โอ้อืม
เพราะเดี๋ยวหอยมันจะนะครับ ตกใจนะครับพี่น้องนะ เดี๋ยวหอยตกใจผมเปิดแล้วครับพี่ไม่เอาขึ้นมาจากน้ำนะพี่น้องนะ
อืม
โอเคครับ นะ
อืม จุ๊บ
เอาลงบ่อไป นะพี่น้อง
จุ๊บเลยจุ๊บเลย
ลงบ่อไปนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ การเดินตามรอยพ่อนะครับเดินตามรอยพ่อ บางท่านเราอาจจะไม่รู้ว่าเดินตามรอยพ่อได้ยินคำว่าเดินตามรอยพ่อเดินยังไงนะครับ
อืม
ทำตามผู้ที่ลองผิดลองถูกมาก่อนนะครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับนี่คือการตามรอยพ่อนะครับ
เออเนาะ
ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับผม นะ
มันก็เป็นตาหักอีกแล้ว นี่ของกบ ปอดกบหยังหลายแห่ง
นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะให้อาหารนะครับหอยจุ๊บนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสหายทุกท่านที่ยัง FC จ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับพี่น้องเด้อ นะครับ กดติดตามพี่น้องนะว่าเขาเดินตามรอยพ่อเดินยังไงดูจ่าไหวเดินตามรอยพ่อนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับพี่น้องนะ
มาเที่ยวดูมาเที่ยวดูนะ
เดี๋ยวต่อไปก็จะมีคลิปดีๆให้ดูให้ชมและมีสาระ
มาเที่ยวมาเที่ยวมาชมมาเที่ยวเลย
โหดมันฮาสาระนะครับพี่น้อง นะครับผมโอเคครับแค่นี้นะครับผม คลิปนี้จบไว้เป็นแค่นี้อย่าลืมกดติดตามนะครับผมจ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับผมโอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย